ครับ ครับ
วันนี้พูดได้เลยค่ะ ความพิเศษของงานวันนี้ค่ะ บ้านสมเด็จ Festival 2
ครับ
ความไฮไลท์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นวันนี้
ครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานี่นะครับรวมถึงวันนี้ด้วยนะครับท่านอธิการบดีโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คณกรสว่างเจริญท่านได้มีความ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับโดยเราจัดงานมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง โดยเราใช้ชื่องานว่าร้อยใจไทยนะครับถวายอาลัยสมเด็จพระพันปีนะครับโดยที่เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเชิงวิชาการนะครับในเชิงการประกวดชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหลายรายการเลยนะครับโดยเฉพาะดนตรีกีฬานะครับ การแข่งขันหุ่นยนต์นะครับแล้วก็อีกต่างๆอะไรมากมายที่เราจัดซึ่งภายใต้งานบ้านสมเด็จ Festival ครั้งที่2นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ การจัดในธีมของการถวายอาลัยนะครับอันนี้เป็นหลักนะครับโดยเฉพาะวันนี้ครับก็จะมีในเรื่องของการ แข่งขันฟุตบอลโดยมีศิลปินดาราต่างๆที่มาร่วมมากมายนะครับ
ซึ่งเป็นทีมดารากับทีม
ครับ
ผู้บริหาร
ของ
ผู้
ของมหาวิทยาลัย
บ้านสมเด็จเลยครับ
บริหาร
ใช่ครับ
อันนี้คือกะแบบยังไงคะ เรากะชนะเลยไหมหรือว่ายังไงคะท่านรอง
อ๋อ คงจะถ้าชนะนี่แฟนคลับอาจจะทัวร์ลงได้ใช่ไหมครับ
คือแฟนคลับอยากให้พวกผมโดนยิงซะบ้างครับอาจารย์ คือที่เขามาดูเขาไม่ได้อยากดูพวกผมชนะ
ครับ
ค่ะ
แต่หลักๆนี่วันนี้ก็คือจะเป็นวันของวันพิลาลัยของสมเด็จเจ้าพระยา
วันพิลาไลยซึ่งเป็นประจำทุกปีของมหาวิทยาลัยเราอยู่แล้วซึ่งเป็นวันพิลาไลยของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริวงศ์ช่วงบุญนาคนะครับ
ท่านรองค่ะ ปีนี้จัดเป็นครั้งที่สองแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือเราตั้งใจให้เป็นกิจกรรมของมหาลัย
ครั้งที่สอง
ครับจริงๆต้องการให้เป็นกิจกรรม
ประจำ
ของ ประจำปีของ
ค่ะ
วันพิลาไลยเลยครับซึ่งปีนี้อย่างที่นำเรียนนะครับว่าเป็นบ้านสมเด็จพระเทพครั้งที่2แล้วนะครับที่เราได้รับเกียรติจากทางศิลปินดาราที่มาร่วม กิจกรรมด้วยครับทุกปี
เคส
ครับผม
วันนี้
โอเค
ความรู้สึกเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานสำคัญวันนี้
คือจริงๆต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่2จริงๆแล้วปีที่แล้วเราก็มา
อ่า
แล้วปีนี้เราก็มาอีกคืออันเนี้ยทาง STAR RIDER รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามี3 4 5ก็ยินดีจะมาครับ
อ่า
คือผมรู้สึกว่าวันนี้เห็นว่าเสร็จแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตซึ่งจริงๆแล้วมีงานก่อนหน้านี้มาแล้ว2วันแล้ววันนี้เตะฟุตบอลเสร็จทางเราอ่ะเรียกว่ามาสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆเสร็จแล้วก็มีคอนเสิร์ตอีกก็เชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนเห็นบอกว่าจะยังไม่กลับบ้าน
ก็คือจะอยู่ยาว
จะรอดูคอนเสิร์ตต่อ
แล้วรีซอร์คะวันนี้
ก็ยินดีครับนี่เป็นครั้งแรกของผมนะที่ได้มาร่วมกับทีม Star Rider ในครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้ว ก็คงจะมาสร้างความสนุกสนานให้กับทุกๆคนได้ในสิ่งที่ผมถนัดก็คือการเล่นฟุตบอลก็วันนี้ก็อาจจะ ทางฝั่งคณะครูอาจารย์ก็อาจจะ
เขาเต็มที่เขา
อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อย
ไม่
เหนื่อยหน่อยอันนี้ก็คือรับแล้วเรียบร้อย
เขาตั้งใจแล้วเขาตั้งใจเตรียมตัวมาเต็มที่แล้ว
คือผมคิดว่าผมงานหนักวันนี้
กะยังไงคะกับผลยังไงเราแบบชนะแน่นอนหรือยังไง
ก็จริงๆต้องให้เกียรติทางผู้บริหารด้วยทางอาจารย์ด้วยใช่ใช่ใช่
เน้นสร้างรอยยิ้มครับวันนี้
ซึ่งเกตวันนี้จะยิงกี่ลูกคะ
โหให้ผมเล่นให้ได้เต็มเวลาก่อนเถอะเนี่ยแดดขนาดนี้เห็นแดดปุ๊บผมก็เจ็บเข่าแล้ว
แพ้แดดเหรอ
แพ้กลัว
นี่กำลังจะบอกว่าเขาไม่ค่อยดี
เข่าดีอยู่เข่าดีอยู่แต่ว่า มันแบบมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวเขียว
โอ้
มันคือสภาพลำบาก
ครับผมพี่กอล์ฟบ้างล่ะ
ครับ
แพ้แดดไหมคะวันนี้
แพ้แดดเหมือนกันเลยครับ ใกล้เคียงกัน ก็มาครั้งที่2แล้วครับแล้วก็ แต่ปีนี้ดูคึกคืนมากกว่าปีที่แล้วนะ
ใช่
เพราะว่าน่าจะมีคนน่าจะรู้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ฝากไปด้วยครับ
พี่ไม้
เตรียมตัวยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นรอบนี้ก็มารอบที่2นะฮะแล้วก็ครั้งที่แล้ว
ใช่
ทำผลงานไม่ดี
พี่ไม้ยิงประตูด้วยนะรอบที่แล้วอ่ะ ผมว่ารอบนี้ต้องได้ยิงอีก
2 ลูกพี่
2 ลูกเลยซึ่งวันนี้ก็คือแฮตทริก
วันนี้ต้องรอดู
ปีที่แล้วเราแพ้ทีมอาจารย์นะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าจะแพ้นะครับ
แล้วปีนี้ล่ะ
ก็แพ้เหมือนเดิม
เดี๋ยวอาจารย์ไม่ให้มาครับปีหน้า
ถ้าลองหาเราตั้งใจจะจัดแบบนี้ทุกๆปีอยู่แล้ว
คืออย่างนี้ครับ ถ้าท่านใดอยากพลาดการมาเที่ยวงาน ในปีนี้นะครับ ปีหน้ายังมีนะครับ
นี่
แน่นอนครับแล้วก็ท่านอธิการบดีครับโดยท่านผู้ช่วยอาจารย์ดร.คณกรสว่างเจริญเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับลูกหลานทุกคนที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับเรามีระดับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาเอกให้ความสำคัญว่าเด็กจะต้องได้รับประสบการณ์และเรียนรู้ในทุกๆด้านนะครับอันนี้อธิการให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะการได้ทำกิจกรรม สังคมร่วมกับศิลปินดาราหรือ บุคคลต่างๆที่มีชื่อเสียงในสังคมนะครับให้การก็ให้ความสำคัญตรงนี้
ซึ่งนี่ก็เซ็นสัญญาทุกคนแล้วมาเล่นมาเตะให้อีกสัก 2-3 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาได้ต่อเนื่องเลยครับ
กลับมาปีละ 2-3 ครั้งดีกว่า
อยากให้มาเรื่อยๆดีกว่าครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
จัดได้เรื่อยๆครับอาจารย์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ถ่ายภาพพิเศษก่อน
นิดหน่อย
อาจารย์อยู่ก่อน
อาจารย์อินเสิร์ตรวมนิดนึงค่ะ